เออสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเอง TEN-TH กับคลิปเกม Minecraft อู้ใช่แล้ว แต่ไม่ใช่ Minecraft แท้นะ Minecraft ปลอม ช่างมันเถอะก็นะสำหรับผมแล้ว Minecraft ปลอมอย่างนี้ก็ไม่ได้แย่นะตอนเนี้ยเพราะว่าหามาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาเล่นกับน้องโชว์ก็ได้ โอเคไหมอืมเดี๋ยวหนึ่งปรับมุมกล้องบับ อืม Minecraft นี่จะเป็นซีรีส์ที่จะอยู่กับเราไปอีกนานเลยแป๊บ เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรทำนะ คลิปนี้จะยาวสิบนาทีได้ อุ๊ย วันแรกภารกิจในวันแรกวันนี้ก็คือหาเหล็ก ใช่ใช่ใช่ก็เริ่มต้นเราต้องไปตัดไม้ใช่ไหมล่ะ อืมวันนี้นะครับเทนจะมาโชว์กระโดดลงน้ำครับ โอ้โหโคตรเท่ครับอู้ เล่นอะไรก็ไม่รู้นะเปิดคลิปมาก็เล่นอะไรไม่รู้แล้วโง่ๆเนี่ย อ่ะ ยุบอ่ะ อึบ อืม เออขึ้นแป๊บ เดินมาแล้วก็ตกอยู่ตรงนี้บ่าชะมัด อ่ะ แต่ตรงนี้ติดครับอัพ อ้อในอนาคตผมจะมีการทำคลิปกับช่องคุณ เอส แอล พี เอช เอฟ ด้วยนะครับ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนช่องช่องเพื่อนผมนั่นเอง ปัจจุบันนี้เขามีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนมั้ง ช่วยกันไปสนับสนุนติดตามช่องเพื่อนผมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้การตัดไม้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยึบ บึก บึก อ่าฮะ รู้สึกว่าไบโอมนี้น่าจะหาเหล็กยาก ผมไม่รู้จักไบโอมเลยนะ นี่น่าจะเป็นไบโอม jungle มั้ง <laughs> ใช่มั้งเอ้ย เอ้ย เล่นยากเล่นยาก โอ้ย ไป เริ่มจากการหาอาหารเฮ้ยเอาอาหารมา เอาอาหารมาเอาอาหารมา จะหนีไปไหน มานี่อาหารมา เลยท่านผู้ชม ผมจะไม่ยอม ไอหมูนั่นจะต้องเป็นอาหารของเรา นี่แกจะหนีไปไหน มันหนีไปแล้ว ไอหมู เอ้ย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  นั่นแหละดี เฮ้ยไปทางชีวิตได้อีกหนึ่งวันนะ อืม โอ้เบคอน ไป ต้นไม้ อ่ะ หาเหมืองก่อนนี้ ครับปลูกครับก่อนดีกว่า จึ๊บ จึ๊บ crafting table จึ๊บ โอเค ให้ไม้มายี่สิบอันได้เคไป หนึ่งก็ไล่ข้าวหมูเมื่อกี้เสบียงอาหารแล้วก็มีเยอะพอสมควรเลยนะ อ่า โอเค โอ้โอ้ยโอ้โห เฮ้ยใบโอมนี่มันใหญ่จังเลย เฮ้ยเหมียว <laughs> นึกกระแทกไว้หยุดไม่รู้เล่นอะไรกับกัน ดนตรีน่ากลัวมากโอเค เออหามาได้โอ้แตงโม แตงโมพี่เต้เฟรนไฟเยอร์เสบียงอาหารเยอะ นี่เสบียงอาหารเย้ เลย แล้วก็เสบียงอาหารได้เยอะมากผมคิดว่าผมจะหาที่ที่มันเลสร้างบ้านดีๆนะ ผมแล้ว ในวันนี้อาจจะไม่ใช่หาเหล็กก็ได้ อาจจะเป็นหาที่สร้างบ้าน เดี๋ยวผมตัดฉากไปก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาได้สักพักแล้วตอนนี้ก็จะมืดแล้วด้วย ซึ่งมันหมายความว่าผมต้องรีบหาเสบียงเร็ว ตอนนี้ผมตัดแตงโมมาได้สามสิบสามชิ้นตอนนี้ผมกินไปเยอะแล้วผมก็เอาที่ขุดมา ตอนนี้ตัดไม้เลยหาไม้เยอะๆวิธีเอาตัวรอดของผมนะผมไม่มีเตียงนอนตอนคืนนะผมจะไม่สร้างบ้าน โอเคปล่อยแม่ง แล้วเรื่องการตัดไม้นี่มัน easy อยู่แล้วอืม อ่า ตัดต่อไป อืม โอ้แตงโม โอเคมีเสบียงอาหารเพียบตอนนี้ออดไม้เยอะๆแป๊บ ต้องการ เพราะไม่งั้น ผมจะทำยังไงรู้ไหมท่านผู้ชม ผมจะต่อบล็อกสูงๆไว้งั้นแหละโอเค ไม้มาประมาณเยอะแล้ว แตงโมมามามาแตงโมพี่เต้เฟนไฟเออร์อืมแตงโม เสบียงอาหารชั้นยอด แตงโมมันเกิดอะไรใต้นี้เนี่ยอันตรายเนี่ย ไม่ลงไปแล้วกันค่อยวันต่อค่อยรอตอนเช้าแล้วกันนะครับ อืมแตงโม อู้แตงโม อีแตงโม อู้แตงโม ไอ้เยาแตงโม แตงโมเพียบเลย วันนี้ยังไม่มืดนะก็ไปต่อได้อยู่ไป เฮ้ยแตงโม ไอ้แกะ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 เลย สิ่งของที่สำคัญถ้าไม่มีแกะก็ไม่มีเตียงนอน เย้ เย้ เฮ้ยแตงโม แตงโม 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 เทนผู้นักสะสมแตงโม ไบโอมนี่ดีนะแตงโมเยอะ สำหรับวันนี้ก็ไม่หมู หมูเด็กอะมันไม่มีเนื้อ มา อืม มันกลัวมืดอ่ะ มีถ่านอยู่สองก้อนเอง จะรอดไหมนี่ ครับทอดแป๊บทอดมา <sighs> อืม แล้วผมจะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ยโอ้ โอ้ no ไม่เหมยมันไม่ไม่อะไรนะคือขึ้นไปดีกว่า มองไม่เห็น อืม โอ้ทาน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 สำคัญสำคัญ ทาน นั่งขุดถ่านมาได้สักพักแล้วนะ โอเคทาน หาง่ายนะช็อตมาอึ๊บ เอ๊ะมองไม่เห็นมองไม่เห็น ทางไหนโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอ มาเยอะ ขอมาเยอะมีเยอะมา แป๊บหนึ่งนะปักเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็กดตรงนี้
อยู่โรงเรียนตั้งใจเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งใจเรียนครับ
อย่าให้ผลการเรียนตกนะ
ครับ มืดโอ เคท่านผู้ชม จะขึ้นไปไง มืดแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าตอนที่ผมขึ้นไปได้ดีกว่า นานมาก โห โอ้พี่อย่าเข้ามาอย่าอย่าโอ้โอ้อย่าเข้ามาอย่า ไม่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 ปล่อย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 เราไปปล่อยเราไปปล่อยเราไปซอมบี้ซอมบี้ปล่อยโอ้ นังแมงมุมทั้งซอมบี้ปล่อยไป ปล่อยอ่ะโอ้โหไม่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 เออ <laughs> ตายแล้ว ครับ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  ครับไปครับไปเยอะๆมาเตรียมเยอะๆ ตายเลยแมงมุม อู้นั่นแตงโมนี่ ไปละ <laughs> ซอมบี้ เออ อ่า อ่าเข้ามา ไม่กลัว เออเออเออมานะเร็ว มาเร็ว เออ เออเออเออ อ้าวมาเลยจะเช้าเนี่ยมันนานจังเลย ภารกิจของเราในวันนี้คือการหาเหล็กนะเว้ยเทนอย่ายอมแพ้สิ หรือไม่ก็สร้างบ้านหนึ่งหลังเออ เออ โอ้จังนี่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  นี่แน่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  แตงโม โอเค แตงโมเยอะ อู้ถ้ำเหรอ โอ้เป็นถ้ำที่น่ากลัวมาก ชอบเสียงเอสมาเกมนี้ <laughs> จะไปได้ไหมนี่ โอเคมาดูทำกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตกถึงที่เลยเหรอซอมบี้มันตกถึงที่เลยเหรอไม่เอานะอย่างงี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเออนั่นแหละ เออเกือบตาย ผมชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดเพราะเงี้ยแหละเราไม่เก่งเท่าไหร่ มืดก็มืด จะเข้าไปดีไหมเนี่ย ก็ยังไม่รู้โอ้ โอ้ย โอเคมาโอ้ย โอ้ยโอ้ย ปักทัดแป๊บเออมืด มืดเกินไปโอ้ยจะไปขึ้นแดด โอเค นี่ ชิบกินเอ็มพี ใส่ข้าว แสงสว่างอู้นี่มัน แสงสว่างตรงไหนนี่ ออกไป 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 ไปไปชิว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 ไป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  ไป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 ซอมบี้ไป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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้า ไปไปไปเออ <laughs> ตายแล้ว โอ้ เอาง่ายๆภารกิจในวันนี้คือแค่สร้างบ้านก็พอ ไม่ไหวแล้ว โอเค นี่ ทางไหนดีนะมันจะ ไปตรงนั้นแล้วกัน โอ้โอ้ย อืมคนแกะหนึ่งไม่เอาโอเค ไป ไม่จะปลาหมึก ไม่มีซอมบี้ใต้น้ำนะนี่ก็ดี แต่เป็นซอมบี้ เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย ไม่นะ รีบไปรีบไป อย่างนั้นมันก็ว่ายน้ำไม่เร็วใช่ใช่ เมื่อไหร่จะเช้า โอเค ผมผู้มีทักษะในการสร้างบ้านสูงนะเฮ้ย ไม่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 อย่าอย่ามาอย่าไม่ เอาหวานพัง โอ้ยโอ้โอ้มันดักกันสองทางเลย วิ่ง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 ตอนนี้เป็นทางเดียวแล้ววิ่ง ทำเลสร้างบ้านดีๆ มีทั้งแม่มดทั้งซอมบี้ โอ้โห วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง ทำไมน้ำอะไรอย่างนั้นเราต้องใช้ทางน้ำนี้หนีได้ ไป ไปเร็วเร็วเร็วหนีเร็วหนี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  ทางน้ำมันนี่ทำให้ตัวเราช้าลงก็ทำให้ว่าเราหนีได้ง่ายๆ ขึ้นอือ อือ ไปเร็วไป เร็วไปต่อเร็ว โอเคตามมาไม่ทันแล้ว เมื่อไหร่จะเช้า เออ น้ำมันแล้วจังไหน โอเค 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 มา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  อืมโอเค อืมโอเค โอเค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 ทางนี้แหละ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บสกิลด้วย เฮ้เดี๋ยวก็ช้าแล้วปลอดภัย เมื่อกี้เหมือนเห็นตาแดงๆเฮ้อ แต่ยังไงวันนี้ เจอเหล็กนี่ เจอเหล็กแล้ว เหยียบขุดหินลงไปด้วย กว่าจะหาเหล็กได้นี่มันใช้เวลานานมากเลยนะคะผู้ชม ขอฟาร์มหินแป๊บ โอเค มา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  ได้เวลาเผาเหล็ก อืม มา เตาหนึ่งเตา เอามา เผา yes คลิปกำลังจะจบแล้ว เย้ แบบหนึ่ง เออเฮ้ย อะไร creeper ระเบิดเหรอ โอ้ แป๊บหนึ่ง Creeper ระเบิดเหรอ อย่าบอกนะว่า เหล็กเหล็ก เหล็กสุกไหม โอเคเหล็กสุกแล้ว สำหรับ part แรกก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะยาวขนาดไหนเนาะคนเล่นไม่เก่งอย่างเงี้ย ยก อ่ะ ยกโอเคมา ไปปิดคลิปกัน โอ้ยโอ้ยปิดคลิปด้วย creeper ด้วยเหรอ creeper ตายแล้วขอร้อง วางเตรียมไว้ก่อน เอาล่ะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง อืม ลุบโอเค อ่ะ แล้วคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม จะไปก่อนละบาย นี่เหล็กของแท้นี่เหล็กของแท้ดิเห็นไหม ผมเก่งนี่ อะไร บาย เย้